ศาลปกครองสูงสุดนะครับมีคำพิพากษาอวสานทรงนักเรียนให้เสรีภาพเรื่องของทรงผมนะครับห้ามครูกล้อนผมนักเรียนโดยเด็ดขาดครับ ตามที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้เพิกถอนกฎกระทรวงศึกษาธิการเรื่องระเบียบทรงผมนักเรียนทั่วประเทศหลังถูกร้องเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสถานศึกษาต้องให้สิทธิและเสรีภาพทรงผมผู้เรียนอย่างเสรีภายใต้เงื่อนไขนะครับที่โรงเรียนกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองออกกฎร่วมกันโดยย้ำว่าครูไม่มีสิทธิ์จะไปกล้อนผมนักเรียนโดยเด็ดขาดครับแต่หากนักเรียนทำผิดกฎที่ตกลงร่วมกันไว้ก็ขอให้ใช้วิธีตักเตือนห้ามทำให้นักเรียนอับอาย สำหรับทรงผมนักเรียนที่ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นไปตามประกาศของคณะปฏิวัติที่ออกกฎกระทรวงฉบับที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับกระทั่งผ่านมา สี่สิบห้า ปี หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งออกมาเรียกร้องเรื่องของทรงผมจนมาถึงสมัยนางสาวตรีนุชดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกกฎกระทรวงฉบับดังกล่าวได้ถูกยกเลิกและให้สิทธิเสรีภาพในเรื่องทรงผมนักเรียนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ